ต้นอะไรเอ่ย ใครรู้จักบ้างคะทุกคน บ้านแม่นันเรียกต้นละมุดนะคะ แบบนี้ ปลูกไว้สองปีกว่าๆแล้วนะคะ ติดลูกแล้ว เพราะว่าเราซื้อสายพันธุ์ที่เขาเพาะชำมาแล้ว เขาตอนไว้แล้วนะพี่น้องกำลังออกดอก กำลังออกดอกอีกนะคะ เล็กๆกำลังมองเห็นอยู่ กำลังออกดอกจ้า ตอนนี้ไอ้ลูกที่สุกแก่แล้วจะสุกแล้วก็มีวันนั้นแม่นันกินไปแล้วลูกหนึ่งมันสุกคาต้นเนาะ มันสุกคาต้นเนาะจ้ะเนาะ ต้นละมุดจ้า ต้นละมุด โอ้อยากมีส่วนร่วมเนาะ อยากเข้ากล้องเนาะ <laughs> เพื่อนผู้แสนดีไปไหนไปด้วย อยากมีส่วนร่วมอยากจะเข้ากล้องไปไหนไปด้วยกับแม่นันตลอดเลย ขึ้นเขาลงห้วยไปเลี้ยงวัวไปไหนก็ไปด้วยตลอดเนาะจ้ะเนาะ เป็นเพื่อนตลอด ต้นละมุดจ้า ต้นละมุดบ้านแม่นันเรียกต้นละมุดเนาะ ทางภาคใต้เรียกต้นอะไรไม่ไม่แน่ใจเนาะ เพื่อนๆจะปลูกไว้หลายต้นอยู่ ปลูกไว้อ่ะในร่องสวนทุเรียนนี่แหละ ในสวนก็จะปลูกหลายอย่างค่ะทุกคน เพราะว่าที่น้อยอยากได้เยอะเนาะ มักอีหยังชอบอีหยังกับปลูกกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้เขาแก่แล้วได้จ้า แก่แล้วหนึ่งทั้งทั้งนี่ก็มีดอกออกดอกเนาะ เริ่มออกดอกแล้วจ้ะ ปีแรกนะคะ ปีแรกที่เขาติดดอกติดผลเนาะ ก็คงจะพอได้กินอยู่หวานพี่น้องหวานคักเมื่อนั้นกินแล้วหน่วยหนึ่งเนาะ จะมีรสชาติหอมหวานเนาะจ้ะเนาะ อ่ะบางคน อาจจะสงสัยคาใจอุ้ยคุณโกหกฉันหรือเปล่าอะละมุดทำไมเป็นสีแบบนี้ ถ้าคนมีสวนเขาจะเขาจะไม่พูดคำนี้นะคะ เขาจะรู้เพราะว่า แม่นันน่ะเคยเคยไปเที่ยวเคยไปอยู่อ่า ที่จังหวัดหนึ่งไปรู้จักกับแม่ค้าท่านหนึ่งเนาะ เขาขายอันนี้โดยเฉพาะเลย เขาจะมีสีย้อมนะคะ ทุกคนที่เขาขายอันนี้คือละมุดของแท้ คือไม่ได้ย้อมสีจะประมาณนี้นะคะ อ่าไม่ได้ย้อมสีนะ อันนี้คือละมุดของแท้เลยจากต้นสดๆเลยนะคะ อันนี้คือสีของเขาแท้ๆเลย อ่าถ้าสีสวยๆงามอ่ะที่เราซื้อตามท้องตลาดอ่ะคือเขาย้อมสีนะคะเพื่อนๆ เขาย้อมสีเพื่อให้มันสวยงามให้น่าทาน อ่าให้ให้อ่าผู้บริโภคอยากจะซื้อรับประทาน จะแนะนำให้นะคะ ทุกคนแม่นันแม่นันรู้จักกับแม่ค้าที่เขาขายอ่า ลูกละมุดนี่โดยตรงเลย เขาบอกว่าเขาจะย้อมสีเพื่อให้มันมีความสวยงาม ถ้าไม่สวยงามมันจะไม่ดึงดูดใจลูกค้าให้มาซื้อของเขาไปรับประทาน ทีนี้ถามว่ามันอันตรายไหมที่เรากินน่ะ ถ้ามันอันตรายเขาก็คงจะไม่ทำขายหรือยังไงไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทางที่ดีนะทุกคนแม่นันแนะนำว่าให้ล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้มีดปอกให้หนาๆหน่อยเนาะ ปอกเปลือกของเขาให้หนาๆหน่อย เพื่อว่าอ่า ตัวอ่าตัวยาที่เขาเคลือบอยู่เขาเคลือบสีสีที่เขาเคลือบอยู่มันจะฝังเข้าไปลึกอยู่นะมันจะออกสีส้มๆใช่ไหมอันที่เราซื้อตามท้องตลาดมันจะออกสีส้มๆนะคะทุกคน แต่อันนี้คือของจริงจากต้นเลยค่ะ ของจริงเลยและแม่นั้นก็ อ่าไปรู้จักกับแม่ค้าท่านนั้นแกก็แนะนำแกก็บอกว่าแกกินเองแกก็ยังปอกเปลือกนะคะทุกคน แกย้อมขายนี่แหละแต่แกก็ปอกเปลือกเนาะแกซื้อมาแกจะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาย้อมสีอีกทีหนึ่งสีที่เขาย้อมอ่ะมันจะติดมือเลยค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือติดให้เห็นเลย วันนี้ก็ มีคลิปดีๆ มาแนะนำแค่นี้นะคะ ทุกคนต้นละมุดจ้า ต้นละมุด เอามาฝากเพื่อนๆเนาะอวดนิดนึงจะอวดนิดนึง